สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมพามาพบกับบอนใบยาว ที่เคยเป็นหนึ่งในดวงใจในอดีตนะครับ ที่เรียกว่า องค์หญิงทอฝันครับเพื่อนๆครับ พูดชื่อจะไม่ถูกซะแล้ว <laughs> เมื่อก่อนนี้นะครับ องค์หญิงทอฝันนี่เป็นอะไรที่เลิศเลอมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะว่าบอนสีนะครับ บอนสีนะมีจำนวนเยอะขึ้นมากนะครับ มันมีการผสมกันเองเยอะขึ้นมาก ก็เลยทำให้อ่าบอนมันหลากหลายนะครับทำให้แบบความโดดเด่นก็อาจจะแบบเบาลงไปนะครับ แต่ยังสวยงามดูครับ บอนสีองค์หญิงทอฝันนะครับ เป็นบอนใบยาวที่มีความป้ายนะครับ นี่ครับ ป้ายเป็นสีขาวเลยครับ ป้ายขาวนะครับมีบางทีมันเป็นเหลือบชมพูด้วยนะครับ พื้นใบก็เป็นสีแดง สีแดงเข้มแดงเลือดนกนะครับ ออกน้ำตาลด้วยซ้ำครับนี่ครับก้านออกเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ นี่ต้นนี้ผมว่าสวยสวยจริงๆครับ เพราะว่า มีความ เพราะว่ามีความป้ายนะครับในตัวนี่แหละครับ ถึงขนาดไม่ป้ายก็ยังดูดีนะครับ กระดูกนี่ชัดเจนครับเป็นสีแดง แล้วก็เส้นใบก็แดงตรงหูออกเหลือบเป็นสีเขียวบ้าง แต่ตรงนี้บอกได้เลยครับเหมือนเดิมมันการันตีไม่ได้ครับ หูใบจะสั้นนิดนึงนะครับ มันการันตีไม่ได้เพราะเพราะบางจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใบหรือว่า กระดูก นะครับ มันจะอาจจะเปลี่ยนไปได้ เพราะว่ามันมีไปเจอตรงที่ป้าย หรือว่าเจอตรงที่มันด่างอะไรเงี้ยบอนสีเราต้องค่อยๆทำความเข้าใจเนาะ ไม่ว่ากันนะครับเนี่ยเหมือนเส้นเส้นใบนะครับเนี่ยฮะ ตรงที่เป็นสีพื้นสีขาวก็เป็นสีเขียวนะครับ ตรงสีแดงก็เป็นสีแดงเข้มเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงฮะ เราทำความเข้าใจมันนะครับ ครับคลิปนี้คงต้องลาไปกับความงามขององค์หญิงทอฝันก่อนครับ แล้วมาเจอกับสวนบอนสีคุณธรรมในวันต่อๆไปครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ